ค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ การดูไพ่นะคะ รายราศีนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปรายเดือนของชาวราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดนะคะถ้าเป็นทางตะวันตกนี่ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบทางไทยนะคะ ถ้าดูแบบทางไทยเนี่ย ก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะคะนะ ก็ลองลองดูแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ แบบทางตะวันตกกับแบบทางไทยมันก็จะมีการเหลื่อมวันที่กันอยู่นะคะนะ คราวนี้มาดูกันว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม หกสาม นี้นะคะ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ อันนี้ไพ่ที่ใช้เป็นไพ่ Vice Versa วิ อ่ะเป็นไพ่ Vice Versa Tarot นะคะ ก็คือจะมีหน้าไพ่และหลังไพ่เลยนะคะ มีภาพทั้งสองด้านนะ อืม เป็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ผู้ที่เกิดราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม หกสาม นะคะ ชีวิตคุณจะเจออะไรบ้าง การงานการเงินความรักนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The High Priestess นะคะ ใบที่สอง Nine of Wands นะคะ King of Swords Seven of Wands Strength นะคะ Ten of Cups ไพ่เขาจะสวยมากเลยทั้งด้านหน้าด้านหลัง The Fool นะคะ Nine of Cups นะคะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็น King of Cups นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม หกสาม นี้นะคะ มองว่าตัวคุณเองอะ ตอนนี้คุณอะจะมีอะไรหลาย ๆ เรื่องที่คุณคิดตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณจะสามารถใช้ความรู้สึกของคุณในการที่จะตัดสินใจหรือทำงานเรื่องต่างๆ ให้มันสำเร็จลุล่วงได้ดี คุณจะมีความเป็นตัวของตัวตัวเองสูงมาก เพื่อที่จะจัดการสะสางปัญหาต่างๆ แล้วคุณจะเป็นคนที่แบบว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยดีด้วยนะ คือจะไม่มีความเกรี้ยวกราดหรือมีความที่จะแบบว่าไปพูดจา แบบฉุนเฉียวหรือดุดันกับคนอื่นนะ คุณมีทั้งไพ่ตัวคุณเองนะคะ มีไพ่ The High Priestess แล้วก็มี Strength นะ นี่นะคะ คือคุณจะรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง รู้จักควบคุมสถานการณ์ แล้วก็รู้ว่าทางออกของการแก้ปัญหาจะเป็นอย่างไร คุณมีประสบการณ์ในการทำงาน คุณมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณสามารถนำมานำมาเอ่อ อดีตที่ผ่านมานะคุณนำมาเป็นบทเรียนให้กับตัวคุณในตอนนี้ได้นะ เนี่ย แล้วมองว่าตัวคุณเองอ่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะมีงานต่างๆ ให้เข้าให้คุณอ่ะเข้ามาจัดการมากมายนะ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่าเรื่องต่างๆ เรื่องจิปาถะเนี่ยคือแบบพูดง่ายๆตั้งแต่แบบเรื่องเล็กยังเรื่องใหญ่ คือคุณต้องเป็นคนจัดการหมดเลยนะคะ แล้วคุณอาจจะสามารถจัดการได้อย่างแบบว่า เอ่อ เด็ดเดี่ยวด้วยนะ คือมีความฉลาดหลักแหลมในการที่จะจัดการดูไพ่ของคุณแต่ละใบที่ขึ้นมานะคะ เนี่ย นะ คุณมีไพ่ The High Priestess นะ คุณมี King ดาบ คุณมี King ถ้วย ดูสิ แล้วคุณก็ยังมี Strength อีกนะ แล้วก็ยังมี อัศวินไม้ คือคุณเป็นคนที่แบบครบเลยอะเนี่ย คุณมีอัศวินเยอะมาก แล้วคุณยังมีอัศวินถ้วยอีกนะ คือคุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีมากๆเลย ปกติชาวราศีพฤษภคุณเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วนะ เป็นคนขยัน แล้วก็อาจจะดื้อรั้นในบางเรื่อง ถ้าคุณคิดว่าคุณจะต้องทำอะไรหรือตัดสินใจไปแล้วแบบไหน คุณก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงกับความ ความคิดความรู้สึกของคุณมากๆนะ แล้วก็มองว่าในเดือนนี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีคนเข้ามา เอ่อ เข้ามาในชีวิตคุณเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องงานนะคะ เรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องความรัก มีคนเข้ามาแบบอยู่รอบๆตัวคุณมากมายเลยนะ เนี่ย มีทั้งชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุลม แล้วก็ชาวธาตุน้ำเนี่ย ชัดมากเลยนะ ธาตุไฟที่เห็นชัดๆก็จะมีราศีสิงห์นะคะ ที่ชัดเจนนะ เอ่อ แล้วก็ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คุณ คุณนะ คุณมีทั้งเจ็ดไม้ แล้วก็คือมีทั้งเจ็ดไม้ แล้วก็เจ็ดเหรียญนะ คุณมีสิ่งหลายๆอย่างที่คุณจะต้องจัดการลงมือทำให้มันสำเร็จลุล่วงนะคะ คุณทำไปเนี่ย คุณก็ยังนอกจากที่คุณต้องจับจัดการรับมือกับสิ่งต่างๆ คุณต้องทำเนี่ย คุณยังต้องมาประเมินอีกนะว่า เฮ้ย ทำไปแล้วมันดีหรือมันไม่ดีนะ คือบอกแล้วว่าในเดือนนี้ คุณมี คุณมีความสามารถจริงๆนะ คือคุณสามารถที่จะคิดวิเคราะห์ได้นะ ว่างานแต่ละงานเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย คุณจะจัดการหรือแก้ปัญหาไปได้ยังไงนะ ส่วนเรื่อง เรื่อง เรื่องความรักนะคะ มองว่า ในเดือนนี้จะมีคนมาหยิบยื่นความรักให้คุณเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่คุณก็ยังไม่ปักใจที่จะเลือกใครลงไปนะคะ จะมีคนเข้ามาเยอะมากเลยนะ เอ่อ ตัวคุณเองก็อยากจะมีความสุขนะ อยากจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขนะ มันมีไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะ มองว่าเรื่องครอบครัวถ้าคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ย ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะ คืออาจจะมีการชักชวนอยากจะพากันไปเที่ยว อยากจะไปไหนนะ เนื่องจากที่ผ่านมาคงแบบมันไม่ได้ไปไหนเนาะ มันเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็ไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ไกลนะ แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้มองว่าคุณกับคู่ของคุณนะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก็อาจจะมีจังหวะที่ดีนะคะ ที่จะได้มีการแบบไปท่องเที่ยวกัน หรือมีการไปเพิ่มสวีทหวานความรักซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ยมันมีไพ่เดินทางหลายใบเหมือนกันนะ แล้วก็มีคนหลายๆคนเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าเป็นคนที่เป็นคนโสดนะ ก็จะอาจจะมีคนหลายคนนะคะ ที่เขาเข้ามาหาคุณ หรือคนที่เพิ่งคบหาดูใจกันอยู่ หรือเพิ่งที่เริ่มคุยคุยกันเนี่ย ก็จะมีคนหลายคนเข้ามาให้เลือกนะ คุณก็คุยคุยกับหลายๆคนอะแต่คุณก็ยังไม่ปักใจว่าคุณจะเลือกใครนะอ่ะคราวนี้มาดูทีละเรื่องนะคะ มาดูเรื่องการงานก่อนสรุป เรื่องการงานของชาวราศีพฤษภนะคะ ขอสรุปสามใบนะ เรื่องการงานของชาวราศีพฤษภนะคะ สรุปสามใบ Three of Swords เรื่องการงานนะคะ Three of Swords Eight of Eight of Cups นะคะแปดถ้วยนั่นเองนะ แล้วก็ Five of Cups เรื่องการงานเนี่ยมองว่าคุณอาจจะมีปัญหาให้คุณอ่ะค่อนข้างที่จะหนักอกหนักใจเลยนะ จนคุณแบบว่าอยากจะเดินหนีจากเรื่องตรงนี้ไปเลยอ่ะ คือไม่อยากรับรู้แล้วอ่ะ คือไปได้ไหม ขอไปจากตรงนี้ได้ไหมนะ คุณรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับการทำงานกับปัญหาในการทำงาน อาจอาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานนะ อย่างที่บอกนะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีคนหลายๆคนเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ ในในเดือนพฤษภาคมนะ อย่างที่บอกมีทั้งชาวธาตุไฟ ชาวธาตุลม แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะ ที่เขาจะแบบเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตคุณน่ะ แล้วก็คือบางคนเข้ามาแล้วก็พูดจาไม่ค่อยดี พูดจาห้วนๆ พูดจาทิ่มแทง หรือว่าอาจจะมาแขวะกระแนะกระแหนคุณในเรื่องการทำงานนะคะ คือจะมีคนเหล่านี้อยู่ หรือไม่ก็คือจะมีคนที่แบบว่าคอยจ้องจับผิดคุณในเรื่องการทำงาน ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าคุณทำเต็มที่แล้ว บางทีคุณก็เสียความรู้สึกแบบ เออไม่อยากทำแล้ว เดินหนีไปดีกว่านะ ไม่อยากจะไม่อยากจะทำแล้ว แต่คุณอะอย่างที่บอกแหละ คุณยังไงคุณก็ต้องทำ คือคุณอาจจะเสียความรู้สึกบ้าง ไม่บ้างแหละ คุณเสียความรู้สึกเยอะ แต่ด้วยความมีสปิริตของคุณนะคะ คุณก็คือจะจัดการตรงนี้ได้นะ คุณก็จะพยายามที่จะข่มอารมณ์นะ อย่างที่บอกเนี่ย คุณมีไพ่ Strength นะ คุณมีไพ่ Strength แล้วคุณก็มีไพ่ The อ่า The High Priestess นะ คุณพยายามที่จะข่มอารมณ์ของคุณ จัดการคนเหล่านี้ จัดการเรื่องงานต่างๆ เพื่อนร่วมงานต่างๆ ให้มันผ่านไปได้นะคะ บางครั้งคุณก็จะปล่อย ปล่อยเขาไป เขาอยากจะพูดอะไรก็เรื่องของเขา คุณก็เป็นของคุณอย่างนี้ คุณทำงานของคุณสำเร็จแล้วกัน ใครอยากจะพูดอะไรก็พูด ก็เดือนพฤษภาคมก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานนะคะ จากการทำงานนะคะ แต่ตัวคุณอาจจะสามารถที่จะรับมือได้นะ คุณมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณมี อี คิว ที่ดีนะ ที่จะสามารถควบคุมอารมณ์ แล้วก็ยืดหยุ่นความรู้สึกของตัวเองนะ ไม่ให้มันติดลบมากเกินไป ถามว่าคุณรู้สึกแย่ไหม คุณก็รู้สึกแย่ แต่สุดท้ายคุณก็จะรู้ว่าเออ ปล่อยไปเถอะ ช่างเขาไม่เก็บเอามาคิดนะ อ่ะ ต่อไปในเรื่องการเงินนะคะ ขอไพ่สรุปสามใบเรื่องการเงินให้ชาวราศีพฤษภนะคะ อ่า The Empress นะคะ Eight of Swords แล้วก็ King of Wands เรื่องการเงินนะคะ มองว่าตัวคุณเนี่ยมีเรื่องใช้จ่ายเยอะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเลย ตัวเงินเนี่ยไม่ขึ้นมาเด่นชัดเลยนะ ว่าคุณจะมีรายรับอะไรเข้ามา แต่ตัวคุณอ่ะต้องใช้เงินในการดูแล ดูแลครอบครัว นะคะ ดูแลครอบครัว ดูแลคนที่คุณต้องรับผิดชอบเขาอ่ะ บางทีอาจจะไม่ใช่ครอบครัวของคุณเองเงี้ย แต่เป็นเพื่อนสนิท เป็นคนรู้จัก แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบขี้สงสารไง คือคุณอาจจะเป็นดูเป็นคนแบบเฉยๆ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนขี้สงสารนะ คุณเป็นคนใจดีนะ ชาวพฤษภอะจริงๆ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะประหยัดอดออมนะ ใช้จ่ายเงินอย่างแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้จักการใช้จ่ายเงินน่ะ แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้ คุณน่ะยอมที่จะช่วยเหลือคนอื่น ดูแลคนอื่นนะคะ บางครั้งคุณก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง บางทีคุณก็แบบ คุณก็อาจจะไม่มีหรอก แต่ว่าคุณก็พยายาม พยายามไปหาเงินมา หรือหาทางช่วยเขา หรือหาช่องทางเขา หาช่องทางเพื่อจะช่วยเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรู้จักญาติพี่น้องของคุณเองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับเรื่องการเงินของชาวพฤษภนะ ไม่ มันก็จะไม่เห็นเป็นตัวเงินสักเท่าไหร่นะคะ งานการที่คุณทำมาได้เนี่ย คุณก็เอาไปช่วยเหลือเขาหมดนะ เงินที่ได้จากการทำงานนะคะ แล้วก็ เรื่องเงินเนี่ย บอกแล้วว่ามันไม่เห็นเด่นชัดจากการที่แบบได้มาเลยอะนะ คุณต้องทำงาน คุณต้องลงแรง คุณต้องเหนื่อยด้วยตัวคุณเอง คุณถึงจะได้เงินออกมานะคะ บางทีตัวเงินอาจจะไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้เห็นออกมาเป็นตัวเงินนะ แต่อาจจะเป็นผลตอบแทนอย่างอื่น คือคุณก็จะรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะ คุณเห็นคนอื่นเขามีความสุข คุณก็พลอยมีความสุขไปด้วย คุณก็อ่ะรู้สึกว่าโอโอเคละอะไรประมาณนี้ คุณก็รู้สึกว่าผลตอบแทนของคุณมันเป็นทางด้านจิตใจซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ช่วยให้คนอื่นเขาแบบเอ่อหายหายหายเครียดหายอะไรได้นะคะ แม่พระพ่อพระเลยนะคะ เดือนนี้ชาวพฤษภนะอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องการเงินนะคะ อ่าสรุปไม่ใช่การเงินความรักเนาะการงานการเงินไปแล้วคราวนี้มาดูความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ Wheel of Fortune Six of Swords Four of Swords อืม เรื่องความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ มองว่า ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ยนะ มันจะมี อะไรหลายๆอย่างนะที่เข้ามานะ อย่างที่บอกนะ มันเป็นจุดเปลี่ยนของคุณนะ คือตอนเนี้ยจากที่ก่อนหน้านี้คุณจะคิดว่าเฮ้ยไม่เห็นมีใครเข้ามาในชีวิตคุณเลยนะ อะมองที่คนโสดก่อนนะ คนโสด คนไม่มีแฟน คุณจะคิดว่าช่วงที่ผ่านมาชีวิตคุณก็ไม่เห็นจะมีความสุขอะไรมากมายเท่าไหร่ ไม่ได้มีเรื่องอะไรหวือหวานะ ของชาวราศีพฤษภนะ แต่อย่างที่บอกเดือนนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมากเลย มีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะจนคุณไม่รู้ว่าคุณจะแบบจัดการกับเขายังไงดี คุณเองก็ไม่ได้อย่างที่บอกคุณยังไม่ได้ปักใจอ่ะ คุณยังไม่ได้ปักใจว่าคุณจะเอ่อคุยกับใครคบกับใครหรือว่าคิดว่าใครคนไหนเป็นคนพิเศษ แต่มันก็เป็นจุดหนึ่งมันเป็นจังหวะหนึ่งนะที่เออเริ่มที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักแล้วนะ แล้วก็มองว่าความรักที่มันจะเกิดขึ้นหรือมันจะก่อตัวขึ้นเนี่ยนะ มันก็จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ มันจะไม่ค่อยหวือหวาอะไรเท่าไหร่หรอกนะ คือ อาจจะมาจาก การทำงานหรือเจอกันจากการที่แบบ ไป เจอกันในการแบบเขาเรียกนะไปทำงานเดินทางไปทำงาน หรือเจอตามสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะเคยเจอกันมาอย่างเงี้ยแหละ เจอกันมาก่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปนะคะ แต่อย่างที่บอกนะว่ามันจะค่อยเป็นค่อยไปนะ มันจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะ เพราะตัวคุณเองอ่ะก็ยังยังไม่ได้แน่ใจเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่ เพราะมองว่าตัวคุณตอนเนี้ยสนใจที่จะจัดการปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่ในชีวิตคุณตอนนี้ให้มันแบบให้มันเรียบร้อยนะ หลักๆมองว่าน่าจะเป็นเรื่องการงานซะมากกว่านะ เพราะดูคุณค่อนข้างที่จะ เจออย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ เลยเรื่องความรักมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยจะเด่นชัดแต่ถามว่าคุณรู้สึกดีไหมคุณก็รู้สึกดีนะที่ก็มีคนเข้ามาแต่ตอนนี้ตัวคุณนะอยากที่จะขอพักก่อนอะนะเรื่องเรื่องความรักขอพักไว้ก่อนนะแต่ก็ถือว่าเดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่มีหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะการงานการเงินความรักนะคะแล้วก็เรื่องทั่วไปของชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนพฤษภาคมหกสามนะคะก็ถ้าตรงไม่ตรงยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะเพราะมันเป็นพลังงานภาพรวมเนาะไม่ใช่เป็นการเปิดไพ่ให้คนใดคนหนึ่งนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามชมช่องของ Happy Indytarot นะคะก็ยังไงจะพยายามมาทำคลิปให้ได้สม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องนะคะขอบคุณมากนะคะคลิปนี้ไปก่อนค่ะ